ตอนที่สามสิบแปด ผจญภัยเกาะสุมาตรา สุลาเวสี พิกุลและคุณเจิมกำลังทำงานอยู่ที่วัง ซึ่งจะมีการจัดงาน จึงต้องช่วยกันจัดสถานที่ดูแลจัดบริเวณ และตัดแต่งต้นไม้ให้สวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อย ส้มสุกขับรถมากับคำต้วน พร้อมอาหารใส่ปิ่นโตสามเถา รวมทั้งมูซา ดาวูด มายา และนกน้อย ก็มาด้วย คุณเจิมและพิกุลสั่งหัวหน้าคนงานจนเป็นที่เรียบร้อย จึงพากันออกเดินทาง รถพาขับตรงไปทางฝั่งธนบุรี ข้ามสะพานเหล็กทาสีขาว แต่ไม่ใช่สะพานพุทธ แล้วรถก็พาวิ่งขึ้นทางด่วน มองเห็นพระปรางสีขาว บ้านเรือนส่วนมากเป็นบ้านไม้ มูซาพูดขึ้นว่า น่าจะขึ้นทางด่วนตั้งนานแล้ว ไม่ใช่เพิ่งมาขึ้นตอนนี้ ดาวูดดุน้องว่า แล้วแต่รถจะพาไป ไม่ควรพูดเช่นนี้ ขอโทษเสีย มูซานิ่งไปสักครู่ ก็พูดขึ้นว่า ขอโทษนะ รถยนต์ ต่อไปจะไม่พูดอย่างนี้อีก เสียงแตรรถยนต์ดังขึ้นสามครั้ง เหมือนเป็นการตอบรับ ทุกคนพากันหัวเราะ จากนั้นรถก็พาวิ่งขึ้นไปจนถึงระดับเมฆ แล้ววิ่งตรงไป สักครู่ก็เริ่มวิ่งลง มองเห็นเกาะใหญ่น้อยมากมาย มูซาดาวูดเริ่มสงสัยว่าจะไปไหนกัน ดาวูดพูดขึ้นว่า หรือจะเป็นอินโดนีเซีย มูซาแย้งว่า อินโดนีเซียเป็นประเทศสมัยใหม่ แต่สมัยนี้ควรเรียกเกาะสุมาตรา ดาวูดพยักหน้าเห็นด้วยกับมูซา รถพามาลงที่เกาะเกาะหนึ่ง พาเลียบชายหาดไปเรื่อยๆ พบเห็นผู้คนชายหญิง นุ่งสโลงแต่ไม่สวมเสื้อ ไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ หญิงสาวหน้าตาสะสวยเป็นส่วนมาก บางคนไว้ผมยาว บางคนเกล้าผมมวย บางคนโพกผ้า ส่วนผู้ชายก็หน้าตาดี คมเข้ม มีทั้งผิวขาว ผิวสองสี และผิวคล้ำ พวกเราจอดรถดูโดยไม่มีใครเห็นเรา มูซาพูดขึ้นว่า ที่นี่น่าจะเป็นเกาะบาหลี หนึ่งในเกาะสำคัญของหมู่เกาะสุมาตรา ขณะนั้นชาวเกาะกำลังช่วยกันตกแต่งสถานที่ด้วยทางมะพร้าวและใบกล้วย ทำเป็นซุ้มบ้าง ทำเป็นแพบ้าง เหมือนกำลังจะประกอบพิธีกรรมอะไรสักอย่าง มีชายสูงอายุท่าทางน่าเกรงขาม ดูมีอำนาจ สวมสโลง ที่เอวเหน็บกริช ในมือถือไม้ตะพด เดินดูไปทั่วบริเวณ ที่ผู้คนกำลังทำงาน ส้มสุกไม่ให้ทุกคนลงจากรถ เราควรวิ่งไปก่อน พิกุลบอกว่าเราจะวิ่งไปได้อย่างไร ข้างหน้ามีผู้คนรายล้อม ข้างหลังก็มี มูซาจึงพูดขึ้นว่า แม่ แม่ลืมไปแล้วหรือว่ารถคันนี้ล่องหนได้ ทั้งคนทั้งรถ เราสามารถวิ่งฝ่าไปตรงไหนก็ได้ โดยไม่มีใครเห็น ส้มสุกสนับสนุนว่า จริงอย่างที่มูซาพูด เราจะขับตรงไปกันก่อน รถพาวิ่งฝ่าผู้คนไปได้ พิกุลพูดว่า ดีเหมือนกัน ไม่อยากให้อยู่ตรงนี้นานๆ มีเด็กๆ มูซารีบขัดว่า ไม่เป็นไรหรอกแม่ เห็นในอินเทอร์เน็ตยิ่งกว่านี้อีก มูซามีคำพูดแปลกๆเสมอ รถพาแล่นไปเรื่อยๆ อ้อมเกาะไป เห็นทิวเขาขนาดใหญ่ มีภูเขาลูกหนึ่งสูงตระหง่านใหญ่โตมาก บนยอดเขามีควันสีขาวพุ่งออกมา ทันใดนั้นทุกคนก็รู้สึกเหมือนรถโยกไปโยกมา ทั้งๆที่รถกำลังวิ่งอยู่ คุณเจิมพูดขึ้นว่า รู้สึกเหมือนแผ่นดินไหว ส้มสุกบอกว่าไม่เป็นไร อยู่ในรถจะปลอดภัย ทันใดนั้นภูเขาไฟที่มีควันสีขาวปนดำลอยออกมา ก็ระเบิดเสียงดังสนั่นหลายครั้ง มีลาวาไหลออกมา เศษเถ้าถ่านปลิวว่อน รวมทั้งเศษหิน และยังปลิวมาตกอยู่ข้างรถ ท้องฟ้าเริ่มมืดจากควันของลาวา พี่กุลบอกให้ส้มสุกทำอะไรสักอย่าง ไม่ใช่จอดรถอยู่เฉยๆ ส้มสุกบอกว่าทำอะไรไม่ได้ รถไม่ยอมวิ่งไป บริเวณที่รถจอดยังสั่นไหวโยกไปโยกมา มูซากับดาวูดชี้ให้ดูยอดภูเขาไฟที่ระเบิด มีลาวาทะลักออกมาไม่หยุด สีแดงฉานจับท้องฟ้า น่ากลัวมาก พิกุลตกใจ ส้มสุกปลอบใจว่า ไม่เป็นไรหรอก รถคุ้มครองเราได้ แล้วรถก็เริ่มติดเครื่อง คำต้วนชี้ให้ทุกคนดูด้านซ้ายมือที่เป็นทะเล เห็นคลื่นยักษ์ก่อตัวสูงเหมือนกำแพง กำลังจะโถมเข้าสู่ฝั่ง มูซากับดาวูดร้องขึ้นพร้อมกันว่า สึนามิ เมื่อคลื่นใกล้จะถึงฝั่ง รถก็วิ่งขึ้น ในขณะที่รถวิ่งขึ้นไปยังไม่สูงมาก ก็เห็นคลื่นยักษ์ผ่านใต้ท้องรถไป โถมเข้าหาฝั่ง พัดพาผู้คน บ้านเรือน ต้นไม้ สิ่งต่างๆ ถูกคลื่นยักษ์กวาดพังพินาศ มูซาบอกว่าความสูงของยอดคลื่นน่าจะสูงกว่าสิบเมตร ดงมะพร้าวที่เห็นอยู่เมื่อครู่ หักโล่งเตียน ถูกน้ำซัดกระจัดกระจาย ในขณะเดียวกันภูเขาไฟก็กำลังระเบิด รถต้องวิ่งฝ่ากลุ่มควันที่ลอยคลุ้งบนท้องฟ้า กลุ่มควันนั้นหนาทึบมาก มองไม่เห็นสิ่งใดเลย นอกจากประกายไฟของสะเก็ดลาวาที่กระเด็นขึ้นมา แต่ทุกคนที่อยู่ภายในรถต่างรู้สึกสบายดี ไม่มีความอึดอัดกับสภาพโดยรอบ เสียงแตรรถดังตลอด และแล้วรถก็ผ่านกลุ่มหมอกควันไปได้ ทุกคนต่างโล่งใจ รถพาวิ่งไปจนสุดระดับเมฆ แล้ววิ่งตรงไปสักพัก ก็วิ่งลงไปที่เกาะเกาะหนึ่ง ไม่มีแผ่นดินไหว ไม่มีคลื่นยักษ์ รถวิ่งไปที่ชายหาด พบหญิงชายหลายสิบคน กำลังร้องรำทำเพลงอย่างมีความสุข หญิงสาวเปลือยอกทุกคน นุ่งสโรง ส้มสุกจอดรถและบอกให้พวกเราลงจากรถได้ เมื่อชาวเกาะเห็นพวกเราและรถต่างพากันตบมือและเดินมาหาบอกว่า ยินดีต้อนรับทุกคน พิกุลถามว่าเกาะนี้มีชื่อว่าอะไร ชาวเกาะตอบว่าเกาะนี้มีชื่อว่าเกาะสุลาเวสี วันนี้ที่พวกเราร้องรำทำเพลงกัน เพราะจับปลาได้เยอะมาก ขอเชิญพวกท่านไปร่วมรับประทานปลาด้วยกัน ทันใดนั้นนกน้อยก็บินลงมาจากบ่ามูซา ขยายตัวเป็นนกอินทรี ชาวเกาะเห็นดังนั้นก็พากันคุกเข่า ก้มหน้า แล้วพูดพร้อมกันว่า กาลูดา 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 พิกุลแปลให้ทุกคนฟังว่า กาลูดา แปลว่าครุฑ ครุฑเป็นพาหนะของพระอิศวร มูซาดาวูดชี้ให้พวกเรามองออกไปที่ทะเล จึงรู้ว่าเหตุที่นกน้อยกลายร่างเป็นนกอินทรี เพราะเห็นเรือโจรสลัดกำลังพายมุ่งมาที่เกาะ โดยมีเรือใหญ่จอดรออยู่กลางทะเล นกอินทรีโผบินออกทะเลไปยังเรือเล็กของโจรสลัด แล้วพุ่งตัวลง ใช้กรงเล็บขยุ้มเรือบินสูงขึ้นไป และทิ้งลงทะเลจนหมดทุกลำ จากนั้นก็บินกลับมาที่เกาะ ขยุ้มหินก้อนใหญ่บินออกไปกลางทะเล ทิ้งหินใส่เรือลำใหญ่ของโจรสลัด จนเรือค่อยๆจมลง ชาวเกาะพากันโห่ร้องด้วยความยินดี และเล่าให้พิกุลฟังว่า พวกเขานับถือครุฑ ครุฑเป็นพาหนะของพระอิศวร เรือโจรสลัดพวกนี้เข้ามาทำร้ายปล้นสะดมพวกเขาอยู่เสมอ และยังจับเด็กไปขายเป็นทาส จับหญิงสาวไปเป็นทาสรับใช้ บางคนก็ถูกฆ่าตาย ขณะเดียวกัน นกน้อยในร่างนกอินทรีบินกลับมาที่เกาะกลายร่างเป็นนกแก้วน้อยตามเดิม ชาวเกาะพากันส่งเสียงการูด้า การูด้า การูด้า จากนั้นก็เชิญให้พวกเราไปรับประทานอาหารที่โต๊ะอาหารซึ่งทำจากไม้ไผ่ เป็นอาหารง่ายๆ พวกปลาเผา หมูย่าง ไก่ย่าง และมีเหล้าขาวกับน้ำมะพร้าวเลือกดื่มตามชอบ นกน้อยได้รับการดูแลเป็นอย่างดีจากชาวเกาะ ได้กินทั้งเมล็ดถั่ว เมล็ดงา ที่วางอยู่บนผ้าสีแดง เมื่อรับประทานอาหารเสร็จ พวกเราจึงบอกลาชาวเกาะ แต่ในระหว่างนั้นเองก็มีนกแก้วสีเหลืองเพศเมียบินมาหานกน้อย หยอกล้อกันเล่น นกตัวนั้นมีขนหัวสีแดง ตัดกับขนสีเหลือง สวยงามมาก มูซามองด้วยความกังวลใจ กลัวว่านกน้อยจะไม่ยอมกลับไปด้วย พิกุลปลอบใจว่า ไม่เป็นไรหรอกลูก ถ้านกน้อยไม่กลับวันนี้ วันข้างหน้าเขาก็กลับไปหาเราเอง และในขณะที่ทุกคนกำลังขึ้นรถ นกน้อยก็บินมาเกาะบ่ามูซา ผงกหัวให้นกแก้วน้อยเพศเมีย นกนั้นก็ผงกหัวตอบ ชาวเกาะพากันตบมือ พวกเราขึ้นรถออกเดินทางกลับ ขึ้นทางด่วนกลับมาที่วัง ส่งคุณเจิมและพิกุล ผู้คนที่วังก็ยังทำงานกันอยู่เหมือนตอนขาไป จากนั้นก็ไปส่งมูซา ดาวูด มายาและนกน้อยที่บ้าน โดยมีคำต้วนติดรถไปด้วย ในลักษณะอาการมึนๆ หน้าแดงเล็กน้อย จากเหล้าขาวของชาวเกาะสุลาเวสี นั่งยิ้มในรถมาตลอดทาง